ใบเกิดกับใบรับรองบุตรเป็นคนละใบกันนะครับ เรื่องนี้สำคัญเพราะว่าการที่ชายและหญิงไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ลูกที่เกิดมาเป็นลูกของแม่แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ในวันที่แยกทางกัน แม่จึงมีสิทธิ์เลี้ยงลูกแต่เพียงผู้เดียว พ่อไม่มีสิทธิ์ ดังนั้นการที่พ่อมีชื่อว่าเป็นพ่อในใบเกิด โดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับแม่ พ่อไม่มีสิทธิ์เลี้ยงดูลูก วิธีแก้ก็คือ พ่อต้องไปจดทะเบียนรับรองบุตรที่อำเภออีกครั้งนะครับ โดยพาทั้งลูกและแม่ไปเซ็นยินยอมที่อำเภอ ก็จะได้ใบที่เรียกว่าใบรับรองบุตรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดแม่ไม่ยินยอม พ่อเด็กจะต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลถึงจะได้ใบรับรองบุตรนี้มานะครับ ย้ำอีกครั้งว่า แค่พ่อมีชื่อว่าเป็นพ่อในใบเกิด หรือแม้กระทั่งพ่อให้ลูกใช้นามสกุล ไม่ใช่การจดทะเบียนรับรองบุตร ใบเกิดกับใบรับรองบุตรคนละใบกันนะครับ ถ้าพ่อต้องการมีสิทธิ์ในตัวลูก พ่อจะต้องมีทั้งใบเกิด แล้วก็ใบรับรองบุตรนะครับ หรือวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดก็คือ ถ้าไม่อยากจดทะเบียนรับรองบุตร โดยพ่ออยากมีสิทธิ์เท่ากับแม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พ่อต้องจดทะเบียนสมรสกับแม่เด็กครับ